สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จน ง่วงนอนเลย รวยไม่รวย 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 วันนี้ วันนี้ ถูกหรือไม่ถูก สู้หรือไม่สู้ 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 เอาให้คมตังค์ อ่ะอาจารย์วุฒิเอาเร็ว เอาที่เขา ใครจะไปห้องน้ำก็ไปเลยนะครับไปแป๊บเดียวห้องน้ำด้านนี้ เราจะติดก็ไปห้องน้ำจะผ่านยักษ์แล้วจะเข้าผ่านยักษ์เอาอาจารย์วุฒิเร็ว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  เดี๋ยวเซ็ง
โลขอเวลาสักครู่นะครับเดี๋ยวจะได้จับรางวัลสักทีหนึ่งโยมก็รอ
ใครจะเข้าห้องน้ำลุกเลยนะครับ
ใครจะไป พักผ่อนอิริยาบถเข้าห้องน้ำห้องท่า ดื่มน้ำปัสสาวะให้เรียบร้อย เจ้าหน้าที่เชิญทางนี้คนนึงช่วยผมหน่อยระหว่างที่โยมกำลังไปนะครับ
อะไรก็มึงไง
อาจารย์นี้แล้วกัน
ไม่ต้องเรียกกูเออมึงอะไรอายุ
จะจับรางวัลมอบเหรียญทองคำ แม่ไม่ยอมลุกไปเยี่ยวเลยทีนี้ ผมจะให้ อาจารย์ปืน อาจารย์นุ้ย จับเลขขึ้นมาสองตัวและจะเชิญท่านที่มีเลขนัมเบอร์เนี่ยสองตัวออกมาจับรางวัลมอบให้ตัวเองแล้วก็ให้คนอื่นได้ อ่ะท่านแรกเป็นใครอาจารย์ปืนจับเลขหลักสิบ ปาลาแลมแพมแพม เลขอะไรครับ เลขสองอยู่หน้านะครับอาจารย์อาจารย์ใส่คืนนะครับอาจารย์ใส่คืนอันนี้ยังไม่ได้รางวัลนะท่านจะมาท่านจะต้องมาจับรางวัลอีกทีหนึ่งอาจารย์ยุ้ยจับเลขหลักหน่วย คนแรกเป็น เลขห้านะครับสองห้าเชิญด้านหน้าครับ ท่านจะเป็นผู้มาจับรางวัลแล้วมาดูด้วยว่าข้างในเนี่ยมีไข่อยู่สิบใบ สองห้านะครับคนที่หนึ่งมาจับรางวัลหลักสิบเชิญครับคนที่สองครับมาเลยลูกเป็นคนจับนะเป็นคนจับนะครับถ้าจับเป็นก็จะได้ตัวเองก็ได้อาจารย์อีกคนนะครับอีกท่านนะครับหลักสิบครับ อะไรแล้วแพม เลขศูนย์ครับศูนย์อยู่หน้าเตรียมลุ้นตัวต่อไป จับก็จะนี้ครับ ศูนย์สองครับมาเลยครับใครถือหมายเลขศูนย์สองการจับรางวัลหลักหน่วยนะครับ อันนี้เราจะตรวจทานกันอีกสักรอบครบไหมลูกสิบใบ ให้ดูก่อนให้ดูก่อนครบไหม ครบไหมครบไหมไหนอ่ะ สองศูนย์อ่ะ ศูนย์สอง เร็ว เลขสองหรือเลขศูนย์สองนั่นแหละมาเมื่อกี้เขาเขียนสองไม่ว่าศูนย์สองต้องเขียนศูนย์สองนะเอาซองมาด้วยเอาถุงมาด้วย เอาไม่มีเหรอ เอาดีๆโยมอยู่หน้าโบสถ์ ถือเลขศูนย์สองอยู่หรือเปล่ามาออกรางวัลให้หน่อยเร็วเร็วเร็ว ไม่มีจริง อ้าว อ่ะอาจารย์ปืน ไม่มีแน่นอนจับหลักสิบใหม่ครับเร็ว เลขอะไรครับ เลขหนึ่งอาจารย์ยุ้ยหลักหน่วย หนึ่งอยู่หน้านะครับดูของตัวเองด้วย หกครับหนึ่งหกครับเชิญด้านหน้าครับ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นสักขีพยานว่าเราทำการนี้เพื่อที่จะได้บุญกันจริงๆนะครับไม่มีการ พูดเล่นกันนะครับหนึ่งหกครับใครที่ถือถุงหนึ่งหก อาจารย์ปืนอาจารย์ยุ้ยไม่มีแล้ว เอาเอาใหม่เลย อ๋อเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น หนึ่งหกหรือเปล่าครับอ่าท่านจะเป็นคนจับรางวัล
ฮะ
สองคนนี้อันนี้คนนี้จับหลักหน่วยคนนี้จับหลักสิบ
เหรอ
ครับผม
ผมนึกว่ายังไม่ได้ผมนึกว่าได้แล้วอีก
ประหยัดเวลา เหรียญทองคำอยู่ตรงนี้นะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะมอบให้กับท่านที่มีซองแบบนี้อยู่ในมือนะครับเมื่อกี้ท่านได้ทำบุญกันไปคนละสามร้อยบาทแล้วนะครับได้เข้าพิธีสะเดาะเคราะห์เรียบร้อยแล้ว บุญมา แต่ไม่ใช่เราสองคนนะเป็นคนอื่น เช็คก่อนครับเช็คก่อนครบไหมดูดิสิบลูกดูดิตรวจสอบ ครบนะอ่าเอาละครับ สักขีพยาน ของน้องเขาหลักสิบนะครับเดี๋ยวจับหลักสิบนะครับ ของน้องเขาจับหลักหน่วยนะครับ ลุ้นกันครับ หมายเลขที่ถูกรางวัล ได้แก่ หลักสิบนะเอาหลักหน่วยก่อนนะ ตอนแรกว่าจะเชิญท่าน สารวัตรมาจับ ก็เกรงใจนิดหนึ่งเอาเร็วนิดหนึ่งครับ เก็บไว้ก่อน อย่าดูนะอย่าเอาเลขตัวเองนะ เลขตัวเองก็ไม่รู้ว่าคนนี้ก็เขาจะเอาเลขเขาเนี่ยนะอ้าวจับ คนนี้หลักสิบนะครับเสื้อเหลือง ผมยกสูงไปอ่ะ กำไว้ก่อน เอาละ จะได้เหรียญทองคำเดี๋ยวหลวงปู่แป๊ะมอบให้อยู่ในนี้นะครับเหรียญทองคำเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดส่วนท่านใดอยากจะได้หลวงปู่ทวดไปบูชาก็เดี๋ยวมาขอเช่าบูชาได้นะครับ น้องชื่ออะไรครับเรียบร้อยแล้วครับ คุณจำปาครับจับหลักสิบขึ้นมาแล้วนะครับ โชว์เลย แปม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  แปด ตอนนี้เหลือสิบคนนะครับ คนที่ถือเลขแปดอยู่หน้าเมื่อกี้อยู่ตรงไหนบ้างไหนชูมือ คนเดียวเองนะ ทางด้านโน้น โยมที่อยู่หน้าโบสถ์ได้ยินเสียงนี้นะครับ หลักสิบเป็นเลขแปด เดี๋ยวมาดูหลักหน่วย แปดอะไรดี อะไรดี มีคนเดียวเองเหรอแปดเดี๋ยวนี้ แปดนะครับแปดนะแปดนะแปดนะครับ